สีบนปีกผีเสื้อหลุดลอกได้ไหม หลุดลอกได้ครับเพราะว่าสีที่เราเห็นบนปีกผีเสื้อนี่เป็นเกล็ดชิ้นเล็กๆเรียงซ้อนกันนะครับบนเยื่อบางๆงั้นเวลาหลุดก็จะหลุดเลยนะแค่เอามือไปโดนนิดเดียวเราก็จะหลุดแล้วเกล็ดเกล็ดที่หลุดก็คือก็จะหลุดเป็นเป็นชิ้นเล็กๆนะแต่เรามองไม่เห็นเราก็เห็นเป็นฝุ่นๆสีหลุดไปแค่นั้นเองแล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาใหม่ได้นะหลุดแล้วก็หลุดเลยนะถ้าหลุดหมดแล้วเราก็จะเห็นเป็นเยื่อปีกบางๆใสๆเหมือนกระจกนะใสเลย อ่าผผีเสื้อมีหกขาครับแล้วก็ เนื่องจากในช่วงที่วิวัฒนาการนั้นยาวนานเนี่ย มันทำให้ ผีเสื้อบางกลุ่มนะลดรูปขาลงก็ยังมีหกขาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าขาคู่หน้าเนี่ยมัน มันลดขนาดลงเหลือเป็นข้อสั้นๆนะครับที่อยู่ที่ แนบกับลำตัวเราจะมองไม่เห็นอาจจะเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ไม่มีการใช้งานใช้แค่สี่ขาก็ก็ใช้งานได้แล้วอะไรเงี้ยก็อวัยวะที่ไม่ได้ใช้งานมันก็จะถูกลดขนาดลงนะครับ เวลาเราไปตามพื้นที่ธรรมชาติเราจะเห็นผีเสื้อลงตามพื้นเยอะๆนั่นแสดงว่ามันกำลังลงมากินอาหารอาหารของผีเสื้อเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนนะครับจริงๆแล้วผีเสื้อกินอาหารได้เฉพาะที่เป็นของเหลวนะก็จะเป็นน้ำอาจจะเป็นน้ำซึมอยู่ตามพื้นดินก็ได้นะครับแล้วบริเวณที่มาผีเสื้อมารวมกันก็แสดงว่ามันมีแร่ธาตุอาหาร อยู่บริเวณนั้นทำให้ผีเสื้อลงมากินอาหารแล้วก็มาอยู่รวมกันเยอะๆ เราเรียกว่าโป่งผีเสื้อครับ เราจะเจอมอสในตอนกลางวันได้ไหมเจอได้ครับก็มีทั้ง ทั้งที่ออกมาหากินแต่ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเช้านะครับหรือช่วงใกล้ๆค่ำเนี่ยก็จะมีผีเสื้อกลางคืนหรือมอสบางชนิดเนี่ยออกมาหากินในในช่วงนี้ด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราอาจจะไปเจอ มอสที่กำลังนอนอยู่นะครับตามใต้ใบไม้ตามกิ่งไม้อะไรเงี้ยเวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันอาจจะตกใจแล้วบินขึ้นมาก็ได้มอสที่เราเจอกลางวันเนี่ยมันจะมีมอสส่วนหนึ่งที่ที่ออกหากินตอนกลางวันด้วยนะครับเราเรียกว่ามอส day flying moth ก็คือมอสที่ออกหากินกลางวันนะครับแต่จำนวนไม่มากครับ ผีเสื้อได้ยินเสียงนะครับแล้วก็ที่น่าประหลาดใจมากก็คือ หูของผีเสื้อไม่ได้อยู่ที่ส่วนหัวเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับหูของผีเสื้อหรือหูของแมลงอื่นๆเนี่ยก็จะกระจายไปตามจุดต่างๆของของร่างกายของผีเสื้อเองโดยเฉพาะผีเสื้อกลางวันเนี่ยหูจะอยู่บริเวณโคนปีกคู่หน้านะครับก็คือ ตรงใกล้ๆใกล้ๆกับลำตัวนะครับเป็นอวัยวะสำหรับการฟังเสียงผีเสื้อไม่ได้ใช้ การได้ยินในการเตือนภัยหรืออะไรครับ จะใช้การมองเห็นมากกว่า
ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิช ธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์